สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบขาว สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะ โดยริบบิ้นสี่เส้นนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบสาม เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบสาม เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ คลิปนี้ลีขออนุญาตใช้ริบบิ้นสีเหลืองนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆในการสอนนะคะ นี่นะลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนมานะลีจะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะ นับมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นหมุนมา เราจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาสานก่อนนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ช่องที่สามนี้นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปแบบนี้นะคะ ใต้กลีบนี่เลยนะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง แล้วก็เสียบลงไปใต้เกสรนี่เลยนะคะ ใต้กลีบด้านหน้านี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับเอาริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมมานะคะ ให้อยู่ใต้กลีบแรกเลยนะ แบบนี้ จับเอาริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปใต้เกสรด้านหน้าเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึง นะ จะได้แบบนี้นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วแต่ชอบนะว่าเราจะตัดแบบไหนนะคะ จะตัดให้เสมอตรงฐานก็ได้นะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบขาวอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ